ความหมายของอินทรีย์ทั้งห้า นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลาย อินทรีย์ห้าประการนี้ ห้าประการเป็นอย่างไร คือสัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ ภิกขุทั้งหลาย ก็สัทธินทรีย์เป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศรัทธา เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระตถาคตว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ทรงถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้ว ทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทรงเบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม นี้เรียกว่าสัตทินทรีย์ ก็วิริยินทรีย์เป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรม เพื่อความถึงพร้อมแห่งกุศลธรรม มีกำลัง มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดทุระในกุศลธรรมทั้งหลาย นี้เรียกว่าวิริยินทรีย์ ก็สตินทรีย์เป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีสติ ประกอบด้วยสติ เป็นเครื่องรักษาตัวอย่างยิ่ง ระลึกได้ ตามระลึกได้ซึ่งกิจที่กระทำและคำที่พูดแม้นานได้ นี้เรียกว่าสตินทรีย์ ก็สมาธินทรีย์เป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ กระทำซึ่งนิพพานให้เป็นอารมณ์แล้ว ได้สมาธิ ได้เอกัคคตาจิต นี้เรียกว่าสมาธินทรีย์ ก็ปัญญินทรีย์เป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาเครื่องกำหนดความเกิดความดับอันประเสริฐ ชำแรกกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ นี้เรียกว่าปัญญินทรีย์ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลอินทรีย์ห้าประการ